สายชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความยินดียิ่ง สายชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาต่อไปนี้ หนึ่ง นางนิตยาอมรสิน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป และกำลังศึกษาในระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการพัฒนาหลักสูตรและการเรียนการสอน รวมอายุราชการ สิบสี่ ปี สิบ เดือน ภาระงาน เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง จำนวนนักเรียน สามสิบ คน หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เจ้าหน้าที่การเงิน โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ หน้าที่การสอน สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน กิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนยุวกาชาด รวม สิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง นางพรทิพย์ศรีหบัน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกนาฏศิลป์ ปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา รวมอายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี แปด เดือน ภาระงาน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง จำนวนนักเรียน สามสิบสอง คน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ศิลปะ หน้าที่การสอน รับผิดชอบสอนในรายวิชาศิลปะ ประวัติศาสตร์ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ชมรม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือป หก รวม สิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สาม นายประจักษ์พันจันทร์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกเทคโนโลยี และนวัตกรรมทางการศึกษา ปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา รวมอายุราชการ สิบหก ปี ห้า เดือน ภาระงาน เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับห้า จำนวนนักเรียน ยี่สิบสี่ คน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หน้าที่การสอน รับผิดชอบสอนในรายวิชาสุขศึกษา การงานอาชีพ พละศึกษา ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร แนะแนว ชมรม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือป ห้า รวม สิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สี่ นางสาวพิสมัยหอมสมบัติ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย รวมอายุราชการ สิบสี่ ปี สิบ เดือน ภาระงาน เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสี่ จำนวนนักเรียน ยี่สิบสี่ คน เจ้าหน้าที่กลุ่มงานอนามัยโรงเรียน หน้าที่การสอน รับผิดชอบสอนในรายวิชาภาษาไทย กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมแนะแนว ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ชมรม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนยุวกาชาด ป สี่ รวม ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ห้า นางวิยดาสืบสุด ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก บรรณารักษศาสตร์ และสารนิเทศศาสตร์ รวมอายุราชการ เก้า ปี สาม เดือน ภาระงาน เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง จำนวนนักเรียน สามสิบสอง คน เจ้าหน้าที่ห้องสมุดโรงเรียน เจ้าหน้าที่กลุ่มงานธนาคารโรงเรียน หน้าที่การสอน รับผิดชอบสอนในรายวิชาภาษาไทย สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชุมนุม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนยุวกาชาด ป สี่ รวม ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หก นายทศพลใจดี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกดนตรีศึกษา รวมอายุราชการ หก ปี สิบ เดือน ภาระงาน เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม จำนวนนักเรียน ยี่สิบสาม คน เจ้าหน้าที่ฝ่ายบันทึกภาพและระบบเสียงตามสาย หน้าที่การสอน รับผิดชอบสอนในรายวิชาดนตรี สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชุมนุม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ ป สี่ รวม ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เจ็ด นางสาวปรนันท์ ศรีบูพิมพา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ รวมอายุราชการ หก ปี หก เดือน ภาระงาน เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับห้า จำนวนนักเรียน ยี่สิบสี่ คน เจ้าหน้าที่ฝ่ายบันทึกภาพและประชาสัมพันธ์ หน้าที่การสอน รับผิดชอบสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ชุมนุม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือป สี่ รวม ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และ แปด นางสาวรุจิเลข นิธิยานันท์ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ ระยะเวลาการปฏิบัติการสอน สิบ เดือน ภาระงาน เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง จำนวนนักเรียน สามสิบ คน หน้าที่การสอน รับผิดชอบสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษสื่อสาร กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนยุวกาชาด ป สี่ รวม ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร คณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ร่วมกันพัฒนารายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตร และบริบทของสถานศึกษา บริบทของผู้เรียน และบริบทของท้องถิ่น แก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ส่งผลให้คุณภาพการจัดการเรียนรู้สูงขึ้น และเป็นแบบอย่างที่ดีในการสร้างและพัฒนาหลักสูตร หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ คณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ร่วมคิดค้นการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ แก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ให้สูงขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร มีกระบวนการคิด ค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง และเกิดแรงบันดาลใจ หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ คณะครู ริเริ่มคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน มีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง สร้างแรงบันดาลใจและเป็นแบบอย่างที่ดีในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ คณะครู พัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ สามารถแก้ปัญหาในการเรียนรู้ของผู้เรียน และให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด สามารถสร้างนวัตกรรมได้ และเป็นแบบอย่างที่ดีในการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ คณะครูพัฒนารูปแบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ มีการแบ่งนักเรียนตามความสามารถ และนำผลการวัดและประเมินการเรียนรู้ นำมาร่วมกันวิเคราะห์ เพื่อนำมาพัฒนาผู้เรียนตามรายบุคคล หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ คณะครูมีการริเริ่ม คิดค้น วิเคราะห์ และสังเคราะห์ ข้อมูลเพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน และนำผลการศึกษามาใช้แก้ปัญหา หรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้สูงขึ้น หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน คณะครูจัดบรรยากาศที่เหมาะสม แก้ไขปัญหาการเรียนรู้ และสร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน คณะครู สายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ร่วมอบรมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล คณะครูสามารถแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนได้ รวมถึงเป็นแบบอย่างที่ดีในการอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา คณะครู สายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ร่วมริเริ่ม คิดค้นและพัฒนารูปแบบการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา โดยมีข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณลักษณะผู้เรียน โดยจัดการประชุมระดับสายชั้น เพื่อวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลของนักเรียน รวมไปถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาของนักเรียนเป็นรายบุคคล สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน คณะครูใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล ประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน และริเริ่มโครงการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ด้วยวิธีการที่หลากหลายในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน หนึ่งจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆ ของสถานศึกษา คณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆ ของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ คณะครูประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน เพื่อเป็นการเรียนรู้ในสถานที่จริง สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง คณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชา วิธีการสอนจนมีผลเป็นที่ประจักษ์ โดยคุณครูนิตยาอมรสิน ได้รับรางวัลครุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเป็นผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด คุณครูทศพลใจดี ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด คุณครูวิยดาสืบสุด ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การสร้างการ์ตูนแอนิเมชันด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม คุณครูประจักษ์พันจันทร์ และคุณครูพรทิพย์ศรีหบัน ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการจัดสวนถาดแบบแห้ง สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด คุณครูปรนันท์ศรีบุพิมพา ครูดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ เนื่องในวันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ คณะครูมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างนวัตกรรม เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ อาทิ การอบรม การสัมมนา การดูงาน และการร่วมนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ สามจุดสาม นำความรู้ ความสามารถ ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ พัฒนาคุณภาพผู้เรียน รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน องค์ประกอบที่ สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา คณะครู สายชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังจะเห็นได้จากการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา ทำให้นักเรียนได้เข้าร่วมและได้รับรางวัลหลากหลายกิจกรรม เด็กหญิงจันกนกแก้วลา และเด็กหญิงปณิสลาแก่นพันธ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง ผ่านการเข้าร่วมค่ายส่งเสริมอัจฉริยลักษณะทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เข้าร่วมขบวนแห่เทียนพรรษา อำเภอเขมราฐ ในงานประเพณีแห่เทียนพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด็กหญิงจันกนกแก้วลา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง เข้าร่วมแข่งขันรายการเยาวชนอยากรู้ ครูผู้ฝึกซ้อม คุณครูวิยดาสืบสุด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ สอบแข่งขันวัดความสามารถทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หลากหลายโรงเรียน อาทิ โรงเรียนเบญจมมหาราช โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เข้าร่วมสอบวัดสมรรถนะทางคณิตศาสตร์ ซูเคน ครั้งที่ แปด คณะครูร่วมนำตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมอบรมพัฒนาศักยภาพ เสริมทักษะเพื่อสร้างเครือข่ายการเป็นนักเล่าเรื่อง มัคคุเทศก์น้อย ณ ศูนย์ประสานงานท่องเที่ยวบ้านขุนศรีภูรีปราสาท คณะครูร่วมนำนักเรียนเข้าฐานการเรียนรู้ ศิลปหัตถกรรม หรืองานฝีมือ ปักผ้า บ้านป้าติ๋ว กลุ่มวิสาหกิจชุมชนตลาดน้ำริมโขง ส่งเสริมให้นักเรียนแสดงความสามารถทางดนตรี ในงานวันครู ครั้งที่ หกสิบแปด อำเภอเขมราฐ เด็กหญิงนิสมาสามัธยะ คณะครูส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ร่วมสมัครรับเลือกตั้งสภานักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ร่วมสนับสนุนให้นักเรียนเข้าสอบวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ตามโครงการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทีเด็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูร่วมนำตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และอุบลบุ๊คแฟร์ ณ สุนีทาวเวอร์ นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูง เด็กชายธนกฤต จิตคำแหง และเด็กชายณัฐวัฒน์ ชัยรัตน์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ คณะครู สายชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ คำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ คณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ จะพัฒนาและวางรากฐานการศึกษาของผู้เรียนให้มีความพร้อม ในการศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น พร้อมที่จะเรียนรู้และดำเนินชีวิต เพื่อเป็นกำลังของชาติ บ้านเมืองต่อไป